สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ประชาชนเสียสละมามากพอแล้ว พิธาตบปากรัฐบาล ปมโทษประชาชนการ์ดตก ล็อกดาวน์ไม่ได้ผล พิธาร่ายยาวอัดรัฐ ปมล็อกดาวน์แต่ยอดติดเชื้อสูง ซัด หยุดโบ้ยประชาชน ชี้ประชาชนเสียสละมามากพอแล้ว แต่มาตรการเยียวยากลับออกมาล่าช้า พิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว แสดงความเห็นการบริหารจัดการสถานการณ์โควิด หลังรัฐบาล แหล่งข่าวระดับสูงในศบค.ออกมาระบุว่าสาเหตุที่ล็อกดาวน์แล้ว แต่ยอดผู้ติดเชื้อยังพุ่งสูง เป็นเพราะประชาชนการ์ดตก รายละเอียดดังนี้ หยุดโทษประชาชนว่าการ์ดตกการล็อกดาวน์ที่ไม่ได้ผลมีต้นทุนที่ต้องจ่าย ซึ่งรัฐบาลต้องรับผิดชอบ เมื่อวานนี้ผมได้อ่านข่าวชิ้นหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกไม่ดีเป็นอย่างมาก ข่าวชิ้นนี้อ้างถึงแหล่งข่าวในศบค.ที่กล่าวว่ามาตรการล็อกดาวน์ไม่ได้ผล ยอดติดเชื้อเพิ่ม เพราะประชาชนการ์ดตก ข้อความนี้ตามเนื้อข่าว มาตรการล็อกดาวน์หรือเคอร์ฟิวยังไม่ได้ผล เนื่องจากประชาชนยังปฏิบัติตามไม่มากพอสมควร แต่จะพยายามเร่งแก้ไขปัญหา ผมขอแสดงความกังวลต่อการตั้งสมมติฐานที่เอาแต่โทษประชาชนเช่นนี้ เนื่องจากจะทำให้รัฐบาลยิ่งหลงไปกับภาพมายา มองไม่เห็นความผิดพลาดของตนเอง และเป็นการโยนบาปให้กับประชาชนที่ยากลำบากกันมาเป็นเวลาเกือบ2 ปี หากรัฐบาลใช้ข้อมูลประกอบในการบริหารจัดการ ไม่ยากเลยที่จะเห็นได้ว่าความล้มเหลวของการล็อกดาวน์เกิดขึ้นจากรัฐบาลไม่ใช่ประชาชน ในรายงานการศึกษาโควิด -19 การล็อกดาวน์และผลกระทบต่อเศรษฐกิจปากท้องของประชาชน โดย Think Forward Center ศูนย์นโยบายเพื่ออนาคต ได้มีการวิเคราะห์ระดับการเคลื่อนที่ของประชากรจาก Google Mobility Trend และ Facebook Movement Range Map ซึ่งในรายงานพบว่าการเคลื่อนไหวของประชากรลดลงมากทุกครั้งที่มีการระบาด ถึงแม้จะยังไม่มีการประกาศมาตรการจากรัฐออกมาก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นในช่วงการระบาดระลอกที่ 2 ในช่วงเดือนมกราคม 64 ถึงแม้ว่าการระบาดจะจำกัดอยู่ในพื้นที่สมุทรสาครเป็นหลัก และไม่ได้มีมาตรการจำกัดการเดินทางอย่างเข้มงวด การเคลื่อนที่ของประชากรไทยก็ลดลงประมาณ 40% ส่วนในการระบาดระลอกที่ 3 และ 4 นั้น ทั้งๆที่ยังไม่ได้มีมาตรการใดๆออกมา และในช่วงสงกรานต์ที่รัฐบาลก็ยังไม่ได้มีการประกาศห้ามเดินทาง แต่ระดับการเคลื่อนที่ของประชากรเริ่มลดลงตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนแล้ว นี่แสดงให้เห็นว่าประชาชนได้ลดการเคลื่อนที่อยู่แล้วเมื่อมีการระบาดไม่ว่าจะมีมาตรการของรัฐหรือไม่ก็ตาม ซึ่งผมเชื่อว่าประชาชนทุกคนพยายามตั้งการ์ดเพื่อป้องกันตนเองและบุคคลอันเป็นที่รักกันเท่าที่พอจะทำได้แล้ว การที่ Mobility Index ในการระบาดระลอก 3 และ 4 ลดลงต่ำพอๆกับช่วงการระบาดโควิดระลอกแรก ซึ่งมีการระบาดไม่แพร่หลาย เราจึงไม่สามารถสรุปได้ว่ามาตรการล็อกดาวน์ไม่ได้ผล เพราะประชาชนไม่ให้ความร่วมมือผมขอย้ำว่ามาตรการล็อกดาวน์ของรัฐที่ประสบความสำเร็จจะต้องควบคู่ไปกับการเยียวยาที่เหมาะสม ถ้าผู้ออกแบบมาตรการรัฐไม่มีโอกาสได้อ่านผลการศึกษาของ Think Forward Center ผมขอให้ท่านตระหนักถึงคำคำหนึ่งก่อนคิดออกมาตรการอะไร ก็คือคำว่า supply chain หรือห่วงโซ่อุปทาน การที่ท่านออกมาตรการใดๆออกมา ผลกระทบไม่ใช่ตกอยู่แค่กับผู้ที่ถูกสั่งปิด แต่ส่งผลถึงภาคเศรษฐกิจที่เกี่ยวเนื่องด้วย ยกตัวอย่างเช่น มาตรการปิดร้านอาหารในกรุงเทพและปริมณฑลที่ผ่านมา ทาง Think Forward Center ได้ประเมินไว้ว่าความเสียหายคือ 11,300 ล้านบาท แต่จะกระทบกับอุตสาหกรรมเกี่ยวเนื่องประมาณ 20,100 ล้านบาทในช่วงกรกฎาคมเริ่มมีคำสั่งปิดพื้นที่ค้าส่งเช่น ตลาดไทย สิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมกันโดยอาจเกี่ยวเนื่องกัน คืออุตสาหกรรมขนส่งและโกดังสินค้าให้ต้องปิดตัวลงไปด้วย แล้วผลก็ส่งไปยังภาคเกษตรกรที่ไม่มีช่องทางจำหน่ายสินค้าทั้งในประเทศและส่งออกมีส่วนเกี่ยวเนื่องให้ราคาสินค้าเกษตรตกต่ำลงอย่างมากจากเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเช่น ข้าวเจ้าและข้าวหอมมะลิ 7% มะพร้าวแห้งผลใหญ่ 19% ทุเรียนหมอนทอง 37% และมังคุด 84% ในตอนนี้ภาคส่วนที่พยุงเศรษฐกิจไทย คือภาคอุตสาหกรรมและการส่งออก แต่จากการแพร่ระบาดในคลัสเตอร์โรงงานจำนวนมากที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ผมเรียกร้องให้รัฐบาลติดตามเร่งด่วนตรวจเชิงรุกและควบคุมการระบาดในภาคอุตสาหกรรม เพื่อไม่ให้ห่วงโซ่อุปทานการผลิตสะดุดลงไป ซึ่งจะเป็นการดับเครื่องยนต์เศรษฐกิจตัวสุดท้ายของประเทศไทย ถ้าท่านบริหารงานบนพื้นฐานข้อมูล เราคงไม่เห็นการโทษประชาชนว่าทำให้การล็อกดาวน์ไม่ได้ผล ตอนนี้ประชาชนเสียสละมามากพอแล้วครับ ประชาชนทนเสียสละมาเป็นปีที่2 แต่มาตรการเยียวยากลับออกมาล่าช้า วัวหายล้อมคอก ไม่ได้มีการคิดไปข้างหน้าอย่างเพียงพอ เพราะความไร้วิสัยทัศน์และประสิทธิภาพของผู้นำและความล่าช้าของระบบราชการเองผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเยียวยาที่รัฐบาลให้สัญญาไว้จะต้องถึงมือประชาชนโดยไว ควบคู่ไปกับการตรวจเชิงรุกให้มากที่สุด จัดหาวัคซีน mRNA ให้มากพอและเร็วพอเพื่อจบวิกฤตครั้งนี้เสียที #ก้าวไกลโควิด ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ